Hyundai H1 คันนี้ใครได้ไปการบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้การจะตั้งขายในราคาที่ถูกมาก และของแถมจัดเต็มนี่ไล่จากตัวรถไปถึงเบาะ VIP เลย การบอกเลยนะคะว่าใครอยากได้ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยคันนี้เด็ดมากๆนะคะ เพราะเป็น Hyundai H1 หน้า Diamond แท้ๆนะคะ และของแถมของแต่งเยอะมากลูกค้าคันนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัวท็อปสุด Deluxe นะคะ ที่มีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control นะคะการบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ รุ่นนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่าหายากมากนะคะสำหรับตัว Deluxe เพราะว่าเป็นโฉมสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ หน้า Diamond แบบนี้นะคะ ที่มีเพิ่มเติมมานั่นก็คือ wireless charging นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ การบอกเลยว่าวันนี้การจะตั้งขายในราคาที่ถูกมาก 1,90,000 บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดนะโฉม Diamond แล้วก็นะคะเป็นตัว Deluxe นะคะที่มาพร้อมด้วยออปชันที่เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control wireless charging นะคะทีวี 2 จอจอหน้าจอเพดานนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ ราคานี้การให้ทะเบียนสวยไปเลย 2223 นั่นเองนะคะ และก็บันไดไฟฟ้าหนึ่งข้างข้างซ้ายนั่นเองนะคะ แล้วจะไม่พูดถึงได้ยังไง นี่เลยนะคะ แถมฟรีไปเลยลูกค้า เบาะ VIP ปรับไฟฟ้าของใหม่ 100% แบบ touch screen การจะให้มาดูกันเลยนะคะ นี่ของใหม่ 100%ใหม่มากลูกค้าส่งอพาด หัวหมอนมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็จะเป็นระบบ touch screen นี่เดี๋ยวการให้ดูเลยนะคะ นวดได้อุ่นร้อนเย็นได้นะคะ เสียบสาย USB ได้ อันนี้การให้ไปฟรีๆเลยนะคะ ในราคาแค่ 1,90,000 คุ้มไหมลูกค้า ยังไม่คุ้มใช่ไหมคะ ก็ต้องเจอของแถมการขึ้นตามนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดไม่บวกแวต 7%นะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าโอนค่าจัดนะ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้า 1 เครื่อง บริการช่วยฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี และวันนี้นะคะ คันนี้การจะฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี หรือว่า 20,000 กิโลด้วย โอ้โห การบอกเลยว่าไม่คุ้มยังไงไหวนะคะ และในตัวรถเองนะคะ จะมีการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100%เล่มไม่มีสูญหาย อันนี้การรับประกันให้เลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถดีของแถมจัดเต็มทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่1,090,000 บาทเท่านั้นลูกค้าบอกเลยไม่มีใครให้ได้แล้วนะคะ การให้ไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะสียอดนิยมของตัวฮุนไดนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะการให้ไปเลยนะคะ 11 ที่นั่งของเดิมนะคะ แล้วก็เบาะ VIP นะคะของใหม่ 100% กับทะเบียนสวยๆ แบบนี้นะคะ 2223 นะคะ จะมีระบบกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ากระจังหน้าไดมอนด์นั่นเองนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ไล่มาเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ นี่นะคะโอ้โหแล้วนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็ก two-tone นั่นเองนะคะ และยางนะคะจะเป็นยางปี 2022 นั่นเองนะคะ และในส่วนของกล้องรอบคันก็จะมีตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมีกล้องรอบคันนี่สวยมากกันศาสตร์มีแล้วนะคะ และมาพร้อมด้วยนี่เลยนะคะ ประตูไฟฟ้าถึง 2 ข้างบันไดไฟฟ้า 1 ข้างข้างซ้ายนั่นเองโหคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะเบาะภายใน 11 ที่นั่งนะคะ เบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะนี่ภายในสวยมาก อย่าลืมของแถมที่การให้นะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์กล้องหลังคือครบเลยนะคะ นี่โอ้โหเปิดง่ายมากสำหรับฮุนไดดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตก หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกรุงเทพเองก็แล้วแต่การบอกเลยว่าโอ้โห อย่าช้านะ เพราะว่าการให้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ และภายในนะคะ ตามรุ่นของเขาเลยนั่นก็คือ 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ อย่างที่การบอกลูกค้าสามารถที่จะนั่งได้นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ในส่วนของวางของได้เลยนะคะ นี่สามารถวางของได้ค่อนข้างเยอะเลย จะเป็นถุงกอล์ฟกระเป๋าเดินทาง อยากไปไหนไปกันสำหรับรถฮุนไดคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในเลยนะคะ การบอกเลยว่าภายในใหม่มากๆ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในโอ้โหหรูหรามากนะคะ โห เครื่องนิ่มมากนะคะ แล้วก็อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะเป็นหน้า Diamond โฉมสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะลูกค้า มาพร้อมด้วยนี่เลย Wireless Charging เลยลูกค้าดูเลย เราสามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะชาร์จโทรศัพท์อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะอย่างที่การบอกเบาะจะเป็นเบาะเดิมทั้งหมดนะคะ จากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ นี่สวยมากนะคะ ลูกค้าไล่ดูเลยสำหรับคันนี้การบอกเลยว่าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ใครอยากได้โฉม Diamond โฉมสุดท้ายบอกเลยว่าต้องไวนะคะ เพราะตอนนี้คือนานๆทีจะเข้ามาการมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้โห และหน้าจอนะคะ ก็จะแสดงนี้ Apple CarPlay วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ สตรีมมิ่งก็ได้ หรือจะแสดงในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ นี่ซ้ายขวาหลังเราสามารถกดดูได้เลยนะคะ หรือนี่ Navigator ก็มีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังนะคะ เราสามารถหมุนปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีเสียบสาย USB ตรงนี้แล้วด้วยคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และสำหรับตรงด้านข้างนะคะ ก็จะมีประตูไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไฟในห้องโดยสารนะคะ central lock แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าคือมีทั้งหมดและอย่างหนึ่งเบาะ คนขับนะคะ สามารถอุ่นร้อนเย็นได้นี่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ กดตรงนี้นี่เห็นไหมคะลูกค้ากดร้อนเย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือนี่เลยคู่มือรถนะคะ ที่การบอกการเอามาจัดโปรราคาพิเศษ ก็ต้องเอกสารครบ ไม่ได้เอารถเน่าๆมาจัดนะคะรถเราต้องสวยเท่านั้นนะคะ และนี่จะเป็นคู่มือการใช้งานยังห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้านะคะ แล้วก็นะคะนี่คู่มือการใช้งานประตูไฟฟ้านะคะ คู่มือการใช้งาน H1 แล้วก็ Book Service ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคู่มือ Book Service เอกสาร โอ้โห ดูแลมาดีมากลูกค้านี่อย่างที่การบอกนะคะ ว่ารถนะคะดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ตลอดนี่ เห็นไหมคะลูกค้าบอกเลยว่านะคะสองหน้าไม่เคยพอนะคะสำหรับการเข้าศูนย์ แล้วก็คันนี้นะคะเพิ่งจะเข้าศูนย์ล่าสุดมาเมื่อเดือนที่แล้วเองลูกค้าโอ้โหใครได้ไป ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกทีก็คือปีหน้าเลยนะ การบอกเลยว่านี่คือแบบว่าได้ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1 ปีเต็มๆนะคะ ลูกค้าและนี่นะคะคือ inspection one to car นั่นเองนะคะนี่นั่นก็คือเราได้รับการตรวจสภาพรถนะคะ บอกเลยว่ารถเกรด A แบบนี้นะคะ ไม่ได้มา ง่ายๆนะคะ ลูกค้าถ้ารถไม่สวยจริงนะคะ One2Car นี่คือเขาไม่ให้นะคะ เสียชื่อเขาเลย อันนี้คือรถสวยจริงเขาจะรับประกันเลยว่ารถคันนี้นะคะ โครงสร้างดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%นะคะ อันนี้การบอกเลยว่า เล่มนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนี่เดี๋ยวการเปิดให้ดูนะนี่ มีการตรวจสภาพทั้งหมดทั้งสีโครงสร้างการให้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือให้ลูกค้าไปเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็ต้องมีประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองนะคะ โหบอกเลยว่าออปชั่นมันดีมากๆนะคะ ขึ้นง่ายสำหรับฝั่งนี้อย่างที่การให้ดูเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ มีบันไดไฟฟ้านะคะ โอ้โห คนแก่หรือเด็กนะคะ ขึ้นง่ายเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องแบบว่ากระโดดขึ้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีผู้สูงอายุนะคะ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นั่งสบายนะคะ การบอกเลยว่าได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะ และสำหรับรถฮุนไดนะคะ การบอกเลยว่าค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะลูกค้า เพราะว่านะคะสามารถที่จะนั่งได้ทั้งครอบครัวนะคะ หรือจะไปเที่ยวไหนไกลๆ ประหยัดน้ำมันเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะค่อนข้างที่จะสะอาดเพดานนี่คือไม่มีร่องรอย ไม่มียัน ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพดานสะอาดมาก แล้วก็นะคะที่สำคัญคันนี้นะคะแอร์เห็นไหมคะลูกค้า 3 ช่อง ซ้ายขวา 6 ช่องแอร์หน้าอีกบอกเลยว่าฮุนไดเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนเป็นรถตู้ที่นั่งแล้วไม่ร้อนเลยนะคะ หรือลูกค้าที่บอกเอ้ยคุณการกำลังหารถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ หรืออยากให้รถคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายนะคะ การบอกเลยว่าฮุนไดตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวจริง ๆนะคะ แล้วนะคะอย่างที่การบอกการมีแถมฟรีเบาะ VIP ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ จะเอาเบาะ VIP ใส่คันไหน หรือจะเอาใส่คันนี้ได้หมดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้ห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไปดูเลยค่ะ และเดี๋ยวการจะเปิดนี่ห้องเครื่องให้ดูนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ไล่ขึ้นไปเลยนะคะเพราะคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 175 หรือว่าเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะ อย่างที่การบอกจะเป็นตัวสุดท้ายของตัว H1 แล้วนะคะ สวยมากลูกค้า และคันนี้จะได้ปี 2020 กันเลยนะคะ หน้า diamond สภาพสวยนะคะ เครื่องยนต์แบบว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เพิ่งจะเข้ามาล่าสุด เมื่อเดือนที่แล้วเดือนมกรานี้เองลูกค้าโอ้โหบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือปีหน้ากันเลยนะคะ ก็คืออีก 10,000 กิโลนั่นเองนะคะ การถึงได้บอกว่าคันนี้มันสุดคุ้มมากๆลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเองนะคะ ที่เป็นตัวท็อปสุดนะไม่มีขายที่ป้ายแดงแล้วนะคะ ป้ายแดงนี่คือราคาเกือบ 1.9 กันเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ อย่างที่การบอกออปชันมีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control มาพร้อมด้วยทะเบียนสวยนะคะ 2223 บันไดไฟฟ้า แล้วก็เบาะ VIP ปรับไฟฟ้าของใหม่ 100%การบอกเลยว่าเบาะคู่นี้นะคะ หลายหมื่นมากนะคะ คือสวยมากที่การพยายามแบบว่าสรรหามาให้ลูกค้านะคะ แล้วเวลาที่เราใช้งานสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ การจะขายในราคาเพียงแค่1,090,000 บาทลูกค้าถูกมากนะคะ พร้อมด้วยของแถมนี่เลยจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ซื้อสดเราไม่บวกแวต7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 18,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดไปแล้ว 7 ปี ดอกเบี้ยก็ถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจการบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์คือทุกช่องทางของเราเลยนะคะ การมีน้องแอดมินที่คอยตอบทุกวันนะคะ หรือวันหยุดก็ตอบนะคะ บอกแล้วว่าร้านเราเปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็น หรือลูกค้าอยากจะทักนอกเหนือจาก6โมงเย็นก็ได้ เพราะมีน้องแอดมินตอบออนไลน์ตลอดเวลานะคะ แล้วนะคะร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไทรน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้ หรือลูกค้าที่บอกคุณการอยากได้คันนี้มากๆ แต่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ อยู่เหนืออยู่ใต้อะไรก็แล้วแต่นะคะ การบอกเลยว่านะคะ ซื้อได้ทุกคน ซื้อได้ทุกท่านนะคะ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ หรือลูกค้าบอกคุณการอยากจะวิดีโอคอลดูรถคันนี้ ว่าอยู่ที่ร้านไลออนคาร์จริงไหมนะคะ การบอกเลยวิดีโอคอลมาได้เลย เพราะรถทุกคันจะต้องอยู่ในร้านของการนะคะ ไม่ได้ไปจอดที่อื่นนะคะ เพราะว่า คือรถของเราจริงๆนะคะลูกค้าและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะมีน้องๆเซลล์นะคะ ที่ได้รับการอบรม ได้รับการฝึกจากทางไฟแนนซ์มานะคะ ให้ดูแลลูกค้าช่วยลูกค้าในการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะช่วยเตรียมเอกสาร ช่วยคุยกับไฟแนนซ์ช่วยดูทุกอย่างนะคะ ลูกค้าไม่ได้จัดไฟแนนซ์อย่างเดียวดายการมีน้องๆช่วยดูเป็นที่ปรึกษาข้างกายลูกค้าเลยนะคะ แล้ว เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับรถสวยกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ และนะคะก่อนที่ลูกค้าจะออกรถกับเรานะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และอย่าลืมของแถมที่การให้จัดหนักจัดเต็มกว่าใครแน่นอนนะคะ โอ้โห ของแถมนี่พูดไม่ไหวเลยนะคะ เยอะมากที่โชว์ตรงนี้ก็เบาะ VIP แล้ว บันไดไฟฟ้าทะเบียนประมูลนะ คันนี้จะไม่ไปได้ยังไงนะคะ บอกเลยใครอยากได้รถสวยของแถมจัดเต็มสวยยันทะเบียนเลยลูกค้าคันนี้นะ บอกเลยว่าสวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ